ปู่ย่าพาเพลิน พาตัวเล็กมาเที่ยววัดภูตะเภาทอง วัดภูตะเภาทองอุดรธานีทองที่เราเห็นนะคะ เป็นหินค่ะ สวยมากเลยค่ะ โอ้ นี่ค่ะดูค่ะรอยฝ่ามือแดง นี่คือรอยฝ่ามือแดงอายุ สองพันห้าร้อย ปีค่ะ ที่วัดภูตะเภาทองค่ะ นี่คือที่มาของภูตะเภาทองค่ะ เรือสำเภาค่ะ เป็นหินนะคะ ที่ก้อนหินก้อนนี้ เรียกว่าก้อนหินภูตะเภา ตะเภาทองจะมีลา ฝ่ามือแดงนะคะอายุ สองพันห้าร้อย ปีด้วยค่ะ อยู่ ใต้ก้อนหินค่ะ โอ้ มุมนี้สวยมากเลย จะเห็น ภูเขาข้างหลังด้วยค่ะ นี่ค่ะ เป็นมุมที่สวยมาก
อ่ะเหยียบตรงนี้ได้ไหม ยืนเลยพ่อยืนยืนเลยดีกว่า
ปู่หลาน หินค่ะ
เวลาจะถ่ายมันดี
อายุ สองพัน กว่าปี
ขวบครึ่งสิบเอ็ดโลสิบเจ็ดโล
หนึ่งสอง
โอ้ เห็นสอง องค์สองตนเลย อ่า หนึ่ง สอง สาม โอ้ สวยมากๆเลยค่ะ มาเที่ยวกันนะคะ ช่วงนี้ค่ะ เทศกาลโควิดนี่ก็เปิดให้เที่ยวนะคะ มีจุดคัดกรองค่ะ ที่รัดกุมค่ะ มาเที่ยวปลอดภัยค่ะ มาเที่ยวธรรมชาติเราจะปลอดภัย ค่ะ ปู่คะ อู้ สวยมากเลยค่ะ ปู่ มองไป ปู่คะ หันหน้ามา สองพันห้าร้อย ปีพระที่ผ่านมาค่ะ ค่ะ ป่ะ ไปลูกป่ะ โอ้ องค์นี้ก็ โอ้ น่าเก่งค่ะ องค์ใหญ่มาก เสร็จแล้ว โอ้ค่ะ
มานี่กันนะ ขึ้นมา
ปูปูขาถ้าขึ้นไปข้างบนนู่นจะเห็นหมดเลยนะคะ เห็นเห็นองค์นู้นเลย ค่ะ พาไปชมหินนะคะ โอ้โหแต่ละก้อนค่ะสุดยอดมากเลยค่ะ หนูอยากมาภูเขาไม่ใช่เหรอลูกภูเขาก็เป็นอย่างนี้แหละครับไปเลย
ไม่ตั้งได้แล้วนี่ มา มาถูกมา
วัดภูตะเภาทอง อำเภอหนองวัวซอ
แก้วมา
อุดรธานีค่ะ
ครับ
โอ้
ถ่ายได้ทั้งสองสองข้างขอบขอบของ
ธรรมชาติล้วนๆ
ขอบของกล้องมันจะได้มี ก็ต้องออกได้มันไม่สวย หน้ากากก็ออกใส่มันไม่สวยลูกรอบหน้ามันไม่สวย นี่ข้างล่างอย่างนี้นะ
หอยค่ะ
ไปยังไงโผล่หน้ามา
ค่ะ
หันหน้ามา
ปูร้านไปเลยครับ
หลบหลบหลบตรงนี้มาหลบตรงนี้เร็วหลบหลบ
เดี๋ยวขออนุญาตไปถ่ายกันนะครับ
หลบสองคนเลยมาหลบหลบหลบเออหลบอ้าวเห็นไหม อ้าวโอ้หลบแล้ว
เห็นเห็นเห็น
มันมีคนตามมาถ่ายรูปอยู่
เห็นเห็น เห็นเห็นเห็น
เอามามา ล่ะเอาหันหน้ามาหันหน้ามา ไปไกลแล้ว
โอ้
ตรงนี้สวยมาก
สุดยอดเลยหินตรงนี้
นี่มากับปู่วันแล้วเลย
มีแต่ก้อนส
มากับปู่วันตรงนี้
วยๆ หมดเล
เห็นต้นไม้
ย ครับ เห็นหมดเลยครับตามชายพิษไปชมหินนะครับ นี่ครับ สามารถขึ้นบันไดไปชมได้ครับ ไป ไปเลย มีบันไดขึ้นนะคะ ระวังนะปูบันไดขึ้นได้ไหม
ได้สบายมาก
ปาหลานไป
บันไดบาร์บีคิวเลย
ค่ะเหมือนเลยไปเลย
เออบาร์บีคิว
โอ้เก่งเว้ย
เข้ามาเลยก้าวมาเลยลูก
เก่ง ตามขึ้นไปชมวิวกันค่ะ
มา
บนก้อนหินใหญ่ๆบันไดไปตามก้อนหินนะคะ
นะคะ
ที่เรามองเห็น
ไปอยู่
เป็นป่าอยู่เลยค่ะ นี่ค่ะ ตรงนั้นกำลังเป็นที่ก่อสร้างอยู่ค่ะ
ไปทางเดิม
โอ้ข้างล่างตรงนี้เราไม่ได้เดินเข้ามานะนี่ปู่
นะ
เนี่ย
ถ้าเราออกไปตรงนี้ก็ได้
ตะเคียนหินค่ะ
มาละ มาละ
โอ้เดินเข้าไปข้างในค่ะป่ายังเป็นป่าดงดิบอยู่เลยค่ะ
ไม่ต้องไปตรงนี้นะ
ค่ะ
เหมือนไม้มันล้ม
ไหนคะ
สะพานมันอะ
สะพานใช่ไหมคะ
สีเขียว
มะพร้าว
ก่อนนะครับเด้อให้คุณไปครับ อธิษฐานก่อนลูกอธิษฐานนะครับ ขอโชคขอลาภธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองนะครับ อธิษฐานเราจะประสบความสำเร็จดังที่เราปรารถนานะครับ
นี่คือวัดภูตะเภาทอง อำเภอหนองบัวซอจังหวัดอุดรธานีค่ะ นี่ นะคะ